โต๊ะพับได้อเนกประสงค์ ปรับระดับสูงสุดได้ สาม ระดับ ใช้งานสะดวกพกพาง่าย พกไปเที่ยวแคมปิ้ง ทำเป็นโต๊ะขายของที่ตลาด หรือเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ใช้ในบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหน ไปดูกันเลยนะครับ แกะกล่องดูกันเลยนะครับ พอเราแกะกล่องมาแล้วนะครับ ทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเหมือนกระเป๋าเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ล็อกอยู่ข้างบนนะครับสองอันนะครับ ให้เราคลายล็อกออกก่อนนะครับ แล้วก็กางออกนะครับ แบบนี้ กางขาโต๊ะขึ้นมานะครับ แล้วก็หงายขึ้นมานะครับ ก็จะตั้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างโต๊ะจะมีที่ล็อกโต๊ะอยู่นะครับ ให้เราหมุนออกมานะครับ แล้วก็ล็อกเอาไว้นะครับ โต๊ะอันนี้มีความกว้างอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ มีความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ สำหรับขาโต๊ะสามารถปรับระดับได้นะครับ สูงสุด สาม ระดับเลยนะครับ ระดับแรกก็จะเป็นระดับนี้นะครับ สูงอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนนะครับ วิธีการปรับระดับนะครับ ก็ให้เรายกโต๊ะขึ้นมานะครับ แบบนี้ ค่อยๆขยับนะครับ จะมีเดือยสปริงเด้งออกมาเพื่อทำการล็อกขาโต๊ะเอาไว้นะครับ ความสูงของขาโต๊ะระดับที่สองอยู่ที่ หกสิบสอง เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวปรับขาโต๊ะขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ระดับสูงสุด เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของโต๊ะนะครับ ความยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบ กว้างอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับผม ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ขาด้านล่างนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ ตรงที่ปรับระดับขาโต๊ะนะครับ ก็จะมีเดือยสปริงแบบนี้นะครับ รูตรงกลางตรงนี้นะครับ เราสามารถกางร่มได้ด้วยนะครับ วิธีการพับเก็บก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ให้เราคลายสลักตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านข้างโต๊ะนะ จับนอนลงนะครับ แล้วก็หดขาลงไปนะครับ แล้วก็พับลงมา แล้วก็พับเข้าหากัน ล็อกโต๊ะเอาไว้ แล้วก็หิ้วพกพาไปได้เลยนะครับ สะดวกมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ